นะ Calendar 26 เหมือนจะยังไม่อัปเดต เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตขอมาดูในตาราง Forex Factory ก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าตารางอัปเดตหรือยัง โอเค สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าสักครู่นะคะ เหมือนจะเป็นสัปดาห์ Non-Farm เลย โอเค สัปดาห์หน้านะคะสำหรับการเทรดนะคะ อาทิตย์สัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นสัปดาห์ Non-Farm นะคะ ก็คือจะเป็นสัปดาห์ที่สหรัฐนะคะ เขาประกาศอัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ สัปดาห์หน้ากราฟก็จะวิ่งแปลกๆหน่อยนะคะ หมายถึงว่ากราฟทองคำก็จะวิ่งแปลกๆหน่อยนะคะ บางทีแบบน้องก็วิ่งไม่ค่อยเป็น pattern เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าถามว่าน้องวิ่งดีไหม น้องก็จะวิ่งดีค่ะ ส่วนในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีข่าวนอกตารางมาเป็นวันๆนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงว่าน้องอ่ะจะมาวันไหนนะคะ ข่าวนอกตาราง แต่ว่าสัปดาห์หน้านี่ก็ เดี๋ยวข่าว ADP นี่เขาจะมีวันไหนนะ ข่าว ADP มีวันพุธที่2นะคะ ข่าว ADP เป็นข่าว ADP นะคะ ก็คือเป็นการประกาศการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ เป็นข่าวลักษณะคล้ายๆกับข่าว P Non Farm ค่ะ น้องจะประกาศก่อนนะคะ ซึ่งเดือนนี้นะคะ น้องจะประกาศวันพุธที่2นะคะ ช่วงประมาณ สองทุ่มสิบห้า นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเข้าดูในลักษณะของกราฟเราก่อนดีกว่า อันนี้ค่ะจะเป็นลักษณะของกราฟทองคำนะคะ จะเป็นลักษณะของกราฟทองคำนะ สำหรับของเราอะค่ะก็จะใช้ในลักษณะของเทคนิคการเทรดแนวรับแนวต้านนะคะ ผสมกับของหลัก demand supply ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบแนวรับแนวต้านนะคะใน time frame month อันนี้ก็คือจะเป็นกราฟทองคำนะคะใน time frame month นะคะ เราจะสังเกตได้ว่า น้องค่ะมาอยู่บริเวณโซนแนวต้านของมันนะคะ หรือว่าโซนกรอบของ supply zone ของมันนะคะ จาก ถ้าเกิดว่าใครได้แบบ คือถ้าเกิดว่าใครเทรดทองคำนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้วค่ะ จะมีข่าวสงครามนะคะ ระหว่างของอะไรนะ ยูเครนกับอะไรนะคะ มีใครพอจะรู้ไหมคะว่าเขามีข่าวอะไรบ้าง เหมือนจะมีข่าวของยูเครนกับอะไรนะที่มีข่าวกันก่อนหน้านี้ คือมันเป็นข่าวสงครามที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันค่ะ ก็โดยปกติแล้วค่ะ คือทองคำอะค่ะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนาะ เมื่อ เกิดภาวะ อย่างปกติแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดว่าในภาวะปกติอะคนที่ว่านักธุรกิจหรือว่านักลงทุนส่วนใหญ่อะค่ะ ถ้าเกิดว่าในภาวะปกติอะเขาจะนำเงินนะคะไปลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ ไปลงทุนในแบบธุรกิจใหญ่ๆมากมายนะคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่แบบ เขาอะเกิดแบบภาวะที่เกิดความวิตกกังวลนะคะ หรือว่าเกิดภาวะสงครามการเกิดโรคระบาดค่ะ เขาก็จะนำเงินที่ไปแบบลงในธุรกิจอะค่ะ เขาก็จะมาลงในทองคำนะคะ ก็จะทำให้แบบทองคำในช่วงนั้นนะคะ มีความผันผวนค่อนข้างสูง แล้วก็จะมีลักษณะแบบเหมือนเขานำเงินมาลงทุนในตลาดทองคำเยอะใช่ไหมคะ ทองคำก็จะขึ้นสูงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทองคำได้ปรับตัวลงนะคะ ได้ปรับตัวลงนะเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูในลักษณะของเทคนิคกันนะคะ สำหรับทองคำนั้น ถ้าเรามาดูในแบบลักษณะของ ในลักษณะของแบบ time frame เดือนนะคะ time frame เดือนเนาะ เราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ค่ะน้องทองอ่ะก็คือยังมีลักษณะของแท่งสีน้ำเงินอ่ะ คือแท่งสีน้ำเงินของเราอ่ะหมายถึงปริมาณแรงซื้อนะคะ ส่วนแท่งสีแดงของเราอ่ะจะแสดงถึงปริมาณแรงขายเนาะ โอเค สำหรับตอนนี้นะคะ ทองคำเนี่ยก็คือมีปริมาณแรงซื้อค่อนข้างมากค่ะ แต่พอมาถึงบริเวณโซนแนวต้านมันนะคะ น้องก็ทำการแบบเทตัวลงมาบริเวณโซนด้านล่างค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราขยายไปใน time frame week เนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้น้องทองก็คือขึ้นไปแล้วนะคะ เกิดการปฏิเสธแรงนะคะ ที่โซนแนวต้านมันเนาะน้องก็เลยทำการถอดไส้ลงมาโซนด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะแบบการตีแนวรับแนวต้านกันนะคะ ว่าเราจะให้โซนประมาณไหนบ้าง โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นการตีแบบแนวรับแนวต้านนะคะ เพื่อเตรียมเทรดนะคะ เพื่อเตรียมเทรดนะ ตอนนี้ค่ะน้องทองนะคะก็คือมาอยู่บริเวณโซนแนวรับแล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้ถ้าเราขยายไปใน time frame ที่ใหญ่เนาะเราจะสังเกตได้ว่าน้องทองนะคะได้แบบทะลุ high เดิมไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ คือทองอะค่ะมีการ sideway อยู่ในกรอบนะคะ อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนี้นะคะ แล้วก็น้องทำการเบรกขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็พอน้องทำการเบรกขึ้นไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้บริเวณโซนตรงนี้เราจะชี้ให้ดูว่า high เดิมของน้องอยู่บริเวณโซนไหน high เดิมของน้องค่ะอยู่บริเวณโซนนี้นะคะ ก็คือโซน1878นะคะ ก็คือ high เดิม ตอนนี้ก็คือแบบทองอะค่ะทะลุ high เดิมไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะน้องมาอยู่บริเวณแนว คือก่อนหน้านี้บริเวณโซนนี้ค่ะ เคยเป็นแนวต้านใช่ไหมคะ พอน้องขึ้นไปทะลุขึ้นไปแล้ว ตอนนี้จากแนวต้านน้องจะกลายเป็นแนวรับแล้วนะคะ ทองปัจจุบันนะตอนนี้นะคะ น้องอยู่บริเวณโซนแนวรับนะคะ โซนแนวรับ day แนวรับ week นะ เดี๋ยวเรา จะเข้าไปตีกัน หมายถึงเข้าไปตีกรอบโซนนะ เข้าไปตีกรอบโซนกันบริเวณโซนนี้นะ โอเค สำหรับพฤติกรรมของน้องทองอะค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาในตลาดทองคำเนี่ย เขาจะคิดว่าน้องทองนะคะ คือเป็นตลาดที่วิ่งเร็วและวิ่งแรงนะคะ หาจุดเข้าจุดออกในการแบบทำออเดอร์ หมายถึงว่าทำกำไรค่อนข้างยาก แต่ถ้าเกิดว่าเรามาจับพฤติกรรมทองคำกันจริงๆแล้วอะค่ะ พฤติกรรมทองคำจริงๆแล้วก็คือตลาดทองคำอะค่ะ เขาจะวิ่งเป็นเวลานะคะ ตลาดทองคำก็จะวิ่งเป็นเวลานะ จากการสังเกตพฤติกรรมอะค่ะ เขาจะวิ่งดีเนี่ยประมาณ 3 ช่วงเวลาหลักๆนะคะ ก็คือจะเป็นตลาดเช้า ตลาดบ่าย กับตลาดอเมริกาเนาะ ตลาดเช้าเนี่ยเขาจะวิ่งดีช่วงประมาณ 8 โมงถึง 10 โมงเช้านะคะ ส่วนตลาดบ่ายเนี่ยเขาจะวิ่งดีเนี่ยประมาณช่วงบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ แต่ว่าตลาดบ่ายถ้าเกิดว่าจะวิ่งดีจริงๆนะช่วงประมาณบ่าย2บ่าย3เนี่ยก็คือตลาดยุโรปเขาเริ่มเปิดนะคะ ตลาดทองคำก็จะวิ่งดีนะ ส่วนอเมริกาค่ะเขา จะวิ่งดีนะช่วงประมาณทุ่มครึ่งถึงประมาณ4ทุ่มอะค่ะ แล้วก็ ตลาดอเมริกาเนาะเขาจะวิ่งค่อนข้างแรง เพราะว่าจะมีการแบบเหมือนลักษณะของการประกาศข่าวต่างๆที่เกี่ยวกับ USD ค่อนข้างเยอะอะค่ะ ก็ทำให้แบบเกิดความผันผวนค่อนข้างสูง ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทวีปอเมริกาเนาะอย่างที่บอกก็คือเป็นทวีปใหญ่ก็จะมีกลุ่มลงทุน กลุ่มนักลงทุนขนาดใหญ่อะค่ะ เขามาลงทุนอยู่ช่วงบริเวณ หมายถึงว่าช่วงเวลากรอบโซนของเวลาช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะทำให้แบบตลาดทองคำนะช่วงนั้นมีความครึกครื้นมากนะคะ โอเคสำหรับแนวรับแนวต้านที่เราจะให้นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยว ณ ตอนนี้เราก็จะให้แบบโซนแนวรับแนวต้านประมาณนี้นะคะ แนวรับแรกอะค่ะที่เราจะให้ก็คือโซนนะคะ 1879 1873 นะคะ ส่วนโซนที่ 2 ที่เราจะให้ก็คือโซนที่ 1846 1855 นะคะ ส่วนแนวต้านที่เราจะให้อะค่ะ ก็อยู่ประมาณโซน 1904 1909 นะคะ ส่วนโซนที่ 2 ก็อยู่ประมาณโซน 1916 1920 ค่ะ โซนที่ 3 ก็อยู่ที่โซน 1933 1940 ค่ะ เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเราจะต้องมาดูกันอีกทีนึงว่า ช่วงระหว่างเสาร์อาทิตย์อะค่ะ พฤติกรรมทองคำจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเสาร์อาทิตย์อะก็คือมันเป็นตลาดช่วงตลาดปิดเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าระหว่าง 2 วันที่ผ่านมาเนี่ย จะมีแบบพฤติกรรมทองคำเขาจะแสดงเป็นแบบไหนบ้างนะคะ สำหรับ กราฟทองคำนะคะ เราก็ให้ประมาณนี้นะ โอเค ก็คือแนวรับรอ buy แนวต้านรอ sell นะคะ รอพฤติกรรมการกลับตัวของน้องให้มันแน่ชัดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทำการออกออเดอร์นะคะ อุ๊ย ประมาณนี้นะคะสำหรับกราฟทองคำ อย่างตลาดทองคำอะค่ะที่เราเริ่มเข้ามาเนี่ย มันเป็นตลาด Forex เนาะคือเราอะ ก่อนหน้านี้คือทุกคนอาจจะเคย ไปเจอแบบการเทรด Forex ที่แบบเหมือนเขาไปจ้างเทรดหรือว่า พอไปจ้างเทรดปุ๊บเนาะเราไม่ได้แบบเทรดเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบ เราไม่มั่นใจในการออกออเดอร์อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเขาอาจจะแบบกลัวว่าตลาดแบบ Forex เนี่ยจะเป็นตลาดที่แบบ เขาเอาไว้โกงกันอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะคะการแบบเทรดในตลาด Forex เนี่ยก็คือของเรามันจะเป็นเหมือนลักษณะของ การเทรด การเทรดคล้ายๆลักษณะแบบ การเทรดคู่เงินต่างประเทศอะค่ะหมายถึงว่าการเก็งกำไรระหว่างคู่เงินสองสกุลเงินนะคะ อย่างในตลาด Forex เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มก็คือแบบเทรดเป็นคู่เงินกับเทรดเป็นทองอะไรเงี้ยซึ่งการเทรดเป็นทองอ่ะมันก็จะแบบลักษณะการเก็งกำไรระหว่างทองกับเงิน USD นะคะส่วนตลาดแบบเป็นตลาดคู่เงินอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการเก็งกำไรระหว่างคู่เงิน2สกุลเงินเนาะอย่างจะเป็นพวก GBP USD อย่างจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเงินปอนด์คู่กับเงิน USD แล้วก็เขาก็จะมีการเก็งกำไรระหว่างคู่เงินนะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการเข้ามาเทรดในตลาด Forex อะไรเงี้ยมันจะต้องมีความรู้นะคะในลักษณะของการดูเทรนด์ดูพฤติกรรมของแท่งเทียนดูอารมณ์ของตลาดอะไรเงี้ย เนาะ แต่ถ้าเกิดว่า ประมาณนี้ค่ะ แล้ว ก็